เฮ้ยเราเอาอะไรตั้งไหมแม่
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนเร็วคุณซินดี้
เดี๋ยวก่อนรอคนมาก่อนค่ะ
เอาเราคนมาโอเค ระหว่างนี้เราต้อง
เร่เข้ามาค่ะ
กดไลค์กดแชร์ก่อน
มาแล้วใช่ไหมมาไลฟ์ใช่ไหม
เอ้ย อันนี้ไลฟ์หรือยังอ่ะ ยัง
ไลฟ์แล้วเซเว่น
ไลฟ์แล้ว
<laughs> มีคนละเดิน
คนดูแล้ว
ไม่พี่พันฟ้ามาอยู่ด้วยกัน
อ่ะโอเคมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถอดแมสก่อน
อ่ะได้ได้เดี๋ยวนั่งเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ Hi Hi ค่ะ คนมาดูเยอะมากเลยอ่ะเขาทำอะไรกันนะ
โอเค สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดถูกใจแฟนเพจของ Miss Universe Thailand ไว้ด้วยนะคะ ก็จะได้รับข่าวสารแล้วก็ติดตามพวกเราอย่างใกล้ชิดเลย Hi Hi from Cambodia.
ได้ ค่ะ เดี๋ยววันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะ
Yeah สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีละใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นไลฟ์แรกของเราหลังจากที่ได้รับตำแหน่งมานะคะ
ไลฟ์แรกของเรา
สวัสดีค่ะคุณร
สวัสีดีค่ะคุณพี่ขาตอนนี้กองนะคะ ยกหน้าที่ให้หนูเป็นคนไลฟ์สดนะคะ ซึ่งหนูก็งง
ไลฟ์สดไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์
ไลฟ์สด หนูก็งงมากเลยค่ะว่าเขาไว้ใจหนูเหรอคะเนี่ยวันนี้ก็จะแบบ
อุ้ยคนดูพันเก้าแล้วแป๊บเดียวเองอ่ะ
วันนี้ก็จะขออนุญาตอวดคิ้วอุยส์นะคะแต่งหน้า by ซินดี้นะคะ
วิวอุ้ย
คุณพี่ขา
เดี๋ยวแชร์ก่อน เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งตั้งมีสาวสวยอยู่ด้านหลังเรานะคะ รอสักครู่นะคะคุณพี
อุ้ยวันนี้หน้าหน้าพรฟ้าเท่ากับซินดี้เลยเนี่ย
่ จริงเหรอคะ
หน้าเด็กหน้าอายุเท่ากัน
ขาวอ๋อ แม่
ซินดี้สวยน่ารัก
หนูว่าหนูหน้าหน้าหน้าโตกว่าวัยนะ
อ้าวอย่าสิเราต้องหน้าเด็กเท่าน้องสิ
โอเคโอเค โอเค
แรงมากเลยซินดี้แกงกลางไลฟ์เลยอ่ะซินดี้
หนูเปล่าอะ
อ่ะเร็วหันมาทำเพื่อนๆบ้างนะคะทุกคน
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเจอกับสาวสวยนะคะ
อ่ะแล้วบทเป็นสัมภาษณ์
เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกเพราะคิดถึงเพื่อนๆมากเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ
นี่พาตัวเหรอ
มาเจอกับน้องอ่าเอมมี่นะคะ น้องเอมมี่
Hi hi
วันนี้มาทำอะไรกันที่ไหนจ๊ะ
ยังไงคะคุณพี่
วันนี้มากินอาหารอีสานนะคะที่ร้านร้านอ๋อบอกไว้แล้ว
ลา
บอกว่าแล้วร้านอะไรแก้วปิ้งกา
แก้วปิ้งไก่ค่ะ
น้องเอมมี่เผ็ดไหมคะวันนี้
เผ็ดมากค่ะแล้วก็มีปลาร้าด้วยค่ะพี่ซินดี้
จริงเหรอคะ ปลาร้า ในฐานะที่น้องเอมมี่เป็นลูกครึ่งน้องเอมมี่รู้สึกยังไงกับปลาร้าคะ
น้ำผลไม้ได้ค่ะได้ รู้สึกดีมากเลยค่ะคือแซ่บจริงๆค่ะ
เป็นน้ำลิ้นจี่นะคะ
ปลาร้าที่นี่เป็นปลาร้าของสุพรรณนะคะ คุณพี่ขารสอุ้ย
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะปลาร้าจากอะไรนะสรุปเป็นนครศรีธรรมราช
อ๋อนครศรีธรรมราชค่ะ คุณพี่ขาขออนุญาตแก้ข่าวค่ะปากซีดมากแม่หนู
พ่องง
แต่แนะนำให้ทุกคนมากินนะคะ
อันนี้เป็นน้ำ
เป็นสูตรพิเศษจากร้านหอมหวนชวนอร่อย
ที่นี่โดยเฉพาะไก่ไก่ย่างอ่านี่ค่ะลองชิมค่ะ
หอมหวน คนต่อไปข้างๆหนูนะคะคือคุณหมามีควีนส์นะคะ
เป็นน้ำลิ้นจี่ค่ะ สวัสดีค่ะมามีแล้วเหรอ สวัสดีค่ะทุกคน
คุณพี่ควีนส์ค่ะ นี่มีแฟนคลับค่ะ มีแฟนคลับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้มากันหลายคนวันนี้มาเป็นสิบกว่าคนเนาะ
สิบกว่าคนค่ะ มาเป็นทีม
ใช่แล้วก็ เรามาทานเหมือนที่น้องบอก
ไม่เราอยู่กันประมาณร้อยกว่าคนตอนนี้
ร้อยกว่าคน อันนี้ชิมก่อน ให้ลองชิมพี่เขาส่งมาให้เลย
ชิมก่อนคืออะไรคะ
น้ำอะไรนะคะลิ้นจี่
ขอชิมก่อน จี
ลองชิมเร็ว
อันนี้มาจากสุพรรณเหมือนกันปะ
ไม่
หนู
ไม่ป๊อป
ลูกสาวปลาไรไม่ใช่สุพรรณค่ะแม่จำผิดนะ โอเคค่ะต่อไปนะคะ
อวยยศเป็นแม่แล้ว
หวาน
เราเราจะไปเจอกับคุณ สุดสุดเพจสุดแซ่บของเรานะ
Ooh, it's yummy.
Yeah.
คะ คือคุณพี่อู้
ค่ะ
หวานหวานเปรี้ยว
ลิงสวยโคมากขอบคุณค่ะ
แม่
แกงตัวเองแล้วหนึ่ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแก้วปิ้งไก่นะคะ วันนี้ก็เราก็มีนัดมาทานอาหารกันวัน
อืมเออชามอร่อยไหมคะ
กันแบบช่ำๆ feel คนสวยเขากินข้าวกัน
ที่นี่อยู่ที่ไหนคะ เราอยู่ที่ไหนคะคุณพี่คะ
เอาแล้วอโศกค่ะเราอยู่แถวอโศกนะคะ
โอเชียนโอเชียนทาวเวอร์สอง
อยู่
เออ
อ๋อโอเชียนทาวเวอร์สองนะคะ คุณพี่คะ
บี ที เอส บี ทีเอสมาก็ได้
วิธีมางาน
เดี๋ยวเราจะมีโครงการดีๆแต่ละว่าเดี๋ยวเราจะรอแบบอุบไว้แป๊บหนึ่งนะคะรอเพื่อนๆเรามากันครบก่อน
นี่ โอเคค่ะรอ
ช่
ทานข้าวกันแล้วยังเนี่ย
เพื่อนๆนะคะ ทานข้าวเหรอคะ คุณพี่กินข้าวหรือยังคะ
อร่อยอ่ะ
นี่มันตอนเที่ยงแล้วนะคะ ต่อมานะคะ รับบทแกงแม่พรฟ้าอีกรอบนะคะ
ไหน
หนูถือมันมากเลยอะไรกองอะหนูเขินอะ
ดีแล้วเนี่ยเห็นไหม เอ้าแต่คนดูลดแล้วนะซินดี้
นี่ไงเดินเดินมาหาพี่พรฟ้าคนดูรถเลย แต่ดูกับคนอื่นนี่คนดูเยอะค่ะ
แรงมากเห็นไหมแกงวีนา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 ไปทำธุระค่ะวันนี้นะคะต้องขออภัยด้วยคือวีนามาแล้วเมื่อกี้แล้วก็พอดีออกไปทำธุระนะคะกับคุณแพรวด้วย
มาแล้ว
ส่วนคุณอแมนด้าก็ go to toilet and then they will, uh, she will come back นะคะอืม
อืม นี่ซินดี้มีอะไรมาอวดค่ะ พี่พรฟ้าเขียนให้ซินดี้ค่ะ รูปหัวใจอะ
อ่าแต่อันนี้คือสิ่งที่พรฟ้าเขียนให้ซินดี้โชว์ซิแต่อันนี้คือสิ่งที่ซินดี้เขียนให้พร
คือเรื่องของเรื่องคือวันนี้เรามีโรงงานนะคะ โรงงานผลิตลายเซ็นนะคะ รอติดตามดูนะคะ
ใช่
พวกเราเซ็น
ถูกต้องมันเป็น exclusive สำหรับสูจิบัตรที่เราตั้งใจเซ็นไว้ให้นะคะ
จริงๆแบบเราเซ็นจากหัวใจของเราเลยนะคะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ดูก่อนนะคะ ดูว่ามีคอมเมนต์อะไรพี่พรฟ้าร้องเพลงรักพี่ไข่นุ้ยให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่ะจริงๆนะร้องไม่ได้ยังไม่เคยฟังเดี๋ยวขอเปิดก่อน
โอเค โอเค เปิดเพลงนะคะ วันนี้เราจะรับบทเป็นนักร้องเสียงดีนะคะ
อ่ะคุณซินดี้หนึ่งบทเพลงสิ
อ่าซินดี้ล่ะคะหนูเอาแครอทมาฝาก
ต่อต่อไป Uh, I think so. Maybe today they have a preliminary for Miss Universe Philippine Life.
ฟิลิปปินส์
Yes. เพิ่งดูคลิปว่ากดนางสาวเชียงใหม่มาจ้ะใช่พรฟ้าก็ไปดูย้อนหลัง
อู้
กลางปีกสุดฤทธิ์
หนาวมากเลยจะบอกว่าชุดเราว่ายน้ำก็คือแข็งค่ะ เพราะจังหวัดเชียงใหม่หนาวมาก
หนาวมาก
แล้วใส่บิกินี่ขึ้นก็คือหนาวมากแม่เก่งมาก
ใช่หนาวมาก
<laughs> คิดถึงทุกคนค่ะ
คิดถึงเหมือนกัน
รักพี่พรฟ้ามากเลย
รักด้วยค่ะ
ภาพไม่ชัดค่ะชัดหรือยังคะคุณพี่ค่ะน้องซินดี้น่ารักมาก
ต้องต้องต้องขออนุญาตเน็ตทรูละอ่ะคุณอแมนด้าค่ะ คุณอแมนด้าออฟดัม
พี่นะคะมีคนคิดถึงค่ะ
เชิญค่ะ
แฟนคลับคิดถึงค่ะ อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์ของหนูนะคะไลฟ์ของกองค่ะ
ใช่ใช่อ่ะ
นี่คนบอกเปลี่ยนหัวมาก
จริงเหรอคะ
เร็วคุณอแมนด้า
ทำไงดีอะหนู
คือซินดี้ต้องวางเฉย
โอเค โอเค หนูตื่นเต้นหนู
สวัสดีค่ะทุกค
เจอกับพี่อแมนด้านะ
น
ๆให้อแมนด้าแนะนำ
คะ
Hi
ตัวก่อน แนะนำตัวก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ อแมนดา ชาลิสา ออบเดม
อืมนะ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ คุณพี่อยู่จากจังหวัดอะไรคะ
คุณรีบคุณน้องอะอยู่จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวก่อนตะเกียซินดี้อยากกินส้มตำที่ร้านแก้วปิ้งไก่นะคะ เห็นพี่อแมนด้ารู้สึกทำปากซูซีดมันยังไงคะคุณแม่
ค่ะ มันเผ็ดซีดชาร์ดมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเผ็ดซิซา
เผ็ดไม่ได้เผ็ดธรรมดาคือคุณอแมนด้าร้องไห้แล้วน้ำตาร่วง
เผ็ดซีดชาร์ด เรา
นี่ค่ะ
จริงๆอ่ะเนี่ยใต้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยกินเผ็ดได้ เราเข้าใจมาตลอดว่าเรากินเผ็ดได้ แล้ววันนี้มากินส้มตำกับเพื่อนๆก็คือเผ็ดมากซูดซาดร้องไห้อยู่คนเดียวหันไปเพื่อนๆคือกำลังอร่อยอร่อยไม่มีใครเผ็ดกับด้าเลย งงมาก
พี่ด้าแบบ
อแมนด้าร้องเพลงรักพี่ไข่นุ้ยได้ไหม
รักพี่ไข่หนุย
ไม่รู้จัก
อ่า
น้องปิดแอร์ก่อนเลย
ของคุณบิวกัลยาณีนี่เปิดเนื้อเพลงเลยนะ นี่ถึงขั้นเปิดเนื้อเพลงเลยนะคะทุกคน
เปิดเนื้อเพลง อันนี้น้ำน้ำเสิร์ฟพี่อแมนด้าค่ะ
น้ำอะไรอะคะ ทุกคนคะย้ายไปนั่งตรงนู้นค่ะไป
โอเค
โอเคค่ะ
เมาส์มอยตรง
ขออนุญาตย้ายกล้องนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งสาบนะคะ เราเหลืออีกสองคนนะคะ ที่เรายังไม่ได้ say hi นะคะเออคนแรกนะคะคือน้องแบมค่ะน้องแบม
สวัสดีค่ะ
ทักทายแฟนคลับหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะแฟนคลับ
เขินมากเลย
เขินหนึ่งค่ะ
เขินค่ะ ขออนุญาตไปนะคะ นี่ค่ะเรามาเจอกับ
พี่นุ่มค่ะ
คุณหมามีแพรสค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมามี
เป็นไง ทักทายแฟนคลับ อุ้ยกับพี่ดรีมนะคะ
สวัสดีค่ะ
สีคิว
พี่นุ่มเดี๋ยวพี่นุ่ม
ได้เหรอ
แม่แม่ไว้ใจหนูไลฟ์จริง ๆ ใช่ไหมอ่ะ
เนี่ยให้พี่ต้มถือ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบคุณน้องซินดี้ค่ะ
อ่ะนั่งนั่งนั่งพรฟ้ามันได้มาเร็ว
เราจะพลิกกล้องยังไง
สวัสดีค่ะ ตายหน้าผ่องเลยกล้อง อันนี้คือ Samsung Note ยี่สิบ Ultra นี่ก็ให้มาคุย
โอเคค่ะ
ก็
เดี๋ยวเราจะ move มาไกลๆนิดนึงนะคะ จะได้ยินไหมอ่ะ ทุกคนพูดดังๆนิดนึงนะคะ
เราไม่ได้เอาขามา
ฮะ
เสียงดัง
จริงๆมันต้องแนวนอนหรือเปล่าแต่มันไม่นอนนอน
ไม่จะบอกว่า อ่า ตอนนี้ครบครบหลาย ๆ สาวนะคะ อยู่ด้วยกันหมดนะคะ ก็สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันหยุดเราก็มาหาเรื่องดีๆทำนะคะ แล้วก็มานั่งประชุมกันว่าเราจะทำ ซี เอส อาร์ อะไรร่วมกัน ปีนี้ทุกอย่างเรามาเป็นแพ็คนะคะ แล้วก็อาแมนด้าเองก็ในฐานะที่เป็น Miss Universe เอ่อ Thailand สองพันยี่สิบ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ ก็ก็เนี่ยเดี๋ยวเราเราจะต้องหาอะไรทำก็บอกเลยว่าตอนนี้นะคะกองของเราก็มีความอบอุ่นน่ารักมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันหมด แล้วเดี๋ยวเวลาเพื่อนๆไปประกวดเวทีไหนนะคะ กองก็จะเฮโลโลไป support ให้กำลังใจ เราจะไปในฐานะกองประกวดเลยเพื่อที่จะไปเชียร์ลูกๆของเราไม่ว่าใครจะไปประกวดเวทีไหนเพิ่มอีกก็ตามนะคะเพราะว่าทุกเวทีก็ล้วนแล้วแต่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยทำชื่อเสียงให้กับสายสะพายไทยแลนด์ทั้งสิ้นแล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะวนเวียนกันกลับมาไปฝึกวิทยายุทธแล้วก็กลับมาประกวดต่อเนาะทีนี้วันนี้เนี่ยก็ มารับประทานเที่ยงกันที่ร้าน
แก้วปิ้งไก่
ใช่โอ้โหพูดกันคล่องหนูชอบกินอะไร
ชอบกินไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ตำถาดค่ะ
ตำถาดแบบมาลูก
คอหมูย่างค่ะที่สุดแล้วอร่อยมาก
แต่คนที่แม่ปุ้ยแบบทึ่งสุดคือเอมมี่เพราะว่าเอมมี่นี่เราคิดว่า เดี๋ยวต้องเดือดร้อนไปหาแฮมเบอร์เกอร์ไปหาอาหารสุดๆหนูกินอะไร
ส้มตำปูปลาร้า
โอ้ยแล้วแล้วเธอก็กินเผ็ดด้วยอุ้มทานอะไรลูก
ชอบกุ้งแช่น้ำปลา
อร่อย
มากอะไร
นี่ เราคิดชื่อให้เขาไปแล้วเหรอเมื่อกี้ว่ากุ้งแช่น้ำปลาทั่วไปมันก็เอาคือน้ำแซ่บๆมาราดใช่ไหมแต่ที่นี่เขามีนั่นด้วยเนาะ
เหมือนจะเป็นกระเทียม
หอมเจียว ก็เลยตั้งชื่อเมนูนี้ดีกว่าว่า กุ้งสะดุ้งหอม
ได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครมาร้านนี้ต้อง
ต้องต้อง
สั่งใหม่นะคะ
นะกุ้งสะดุ้งหอมนะอร่อยจริงๆกุ้งสวยนะเนี่ยวันนี้
แม่ปกติหรือเปล่า ปกติค่ะ
เหนื่อยใจมาก บอกว่าเหนื่อยใจมากลูกสาวฉันไม่เคยถ่อมตนเลย อ่ะวันนี้ก็มาประชุมกันว่าพวกเราจะทำ ซี เอส อาร์ แรกในวันที่
สามสิบตุลา
แล้วนะคะคุณผู้ชมมาแล้ว นุ่นเธอแพนให้มันดีๆหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตามยถากรรมนิดนึงเรามาเรามากินกลางวันแล้วก็เลยอยากจะให้แฟนๆรู้ด้วยนะคะก็ก็เรื่องของเรื่องแปลว่า กองของเราเนี่ยนะคะ เราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ให้กับสังคมก็คุยกันทั้งหมดเนี่ยแหละว่าในเมื่อพวกเรารวมตัวกันแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ มีความคิดมีเป็นกระบอกเสียงได้เราก็น่าจะมาทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมด้วยนั่นก็คือเรื่องของ ซี เอส อาร์ นะคะก็ทีนี้ควีนควีนกับใบตองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ วันๆเขามีโปรเจกต์เรื่อง ซี เอส อาร์ เยอะมากก็เลยแต่งตั้งให้ควีนเนี่ยเป็น Head of ซี เอส อาร์ ของกอง ส่วน ส่วนคุณพี่พรฟ้าเนี่ยนะคะเดี๋ยวหมดตำแหน่งแล้วก็คุณพี่จะต้องมาคุมกองค่ะ เป็นผู้จัดการกองนะคะ
แล้วก็ฝากตัวด้วยนะคะ
นะคะและทุกคนเนี่ยคือสมาชิกในบ้าน เอ็ม ยู ที ที พี เอ็น ที่ ทีนี้วันที่สามสิบเนี่ยเราก็คิดว่ามี กิจกรรมหนึ่งที่อยากจะไปทำนั่นก็คือเราจะไปเยี่ยมเด็กกำพร้ากันนะคะร่วมกับมูลนิธิเมอร์ซี่ใช่ไหมอันนี้อาควีนเล่าว่าจะต้องทำอะไรยังไงจะได้เชิญแฟนๆไปด้วย
ได้ค่ะในวันที่สามสิบนะคะเราจะไปในนามของ เอ็ม ยู ที วี อาร์ วัน
อืม
แล้วก็ในวันนั้นนะคะน้องๆบ้านเมอร์ซี่ซึ่งเป็นน้องๆเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสนะคะรวมไปถึงชาวบ้านในชุมชนแออัดด้วยเขาจะเข้ามา เราจะมีการตั้งบูธนะคะสามบูธด้วยกันนะคะบูธแรกเนี่ยจะเป็น น้องออยนะคะ ข้าวไข่เจีย
เอ่อออย เอ้ยเดี๋ยวก่อนพวกหนู
ว
แล้วใครจะไปประจำบูธช่วยออยเจียวไข่
หนู
จะกินได้เหรอจ๊ะ
ได้หนูมือเจียว
ได้ โอเค มือเจียว มือเจียว
แล้วก็บูธที่สองนะคะ
อ่า
จะเป็นบูธเครื่องดื่มอาหารไอศครีมนะคะ ก็เดี๋ยวแต่ละคนเราไปแยกกัน
อันนี้คุณแพรอันนี้คุณแพรวน่าจะได้เพราะกล้ามคุณแพรวน่าจะงัดไอติมมาได้ง่ายที่สุด
แล้วก็ บูธที่สาม
เห็นหมดไหมเนี่ยพี่นุ่ม เห็นเห็นน้องหมดไหม
ค่ะ ตอนนี้ไม่หมดค่ะ ถ้าสมมติว่าจะกลับกล้องเป็นแนวนอนแล้วมันจะงงๆไหมคะตอนนี้
พี่นุ่มต้องแผ่ ไม่งงกลับไปเลยค่ะนะคะเพราะว่ามันจะมีอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะกองเราเนี่ย
อีกมาน่ะ กลับหัว
เราแหละก็มานะคะสาวแหละ
เราก็ไม่ได้ล็อกแล้วนะ
พี่นุ่มต้องไปปรับอะไรมีคนบอก พี่นุ่มต้องไปปรับอะไรสักอย่างหนึ่งพี่นุ่มต้องไปปรับให้กล้องเป็นแนวนอน
ใช่ไง
ปรับตรงไหนคะคุณ
กำเอ้ยกำมา
ได้ยังคะ
ยังไม่ได้ค่ะ
อ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียเวลา พี่นุ่มพี่นุ่มพี่นุ่มจะแพนหน่อย
ค่ะ โอเคค่ะ
เวลาใครพูดก็แพนไปตรงนั้นแพนช้า
ใช่ค่ะ แล้วคนก็จะพอหนูแพนคนก็จะคอมเมนต์ว่าถือนิ่งๆหน่อย
ๆอ่าแล้วเราก็แพนนิ่งๆสิ
ค่ะบูธสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น
ตั้งค่าแล้วค่ะมันไม่ไปอ่ะโอเคค่ะคุยได้
ค่ะบูธสุดท้ายค่ะ กลับมาแล้วนะคะ
กลับมาแล้วนุ่ม
พี่นุ่มกลับมาแล้วนะคะ
ค่ะ กลับมาตรงนี้ค่ะ
บูธสุดท้ายนะคะแฟนคลับเราก็
ไหน
มันก็ไปเองแล้ว
จะไป ในนามของอแมนด้า
ในนามของอแมนด้าเพราะว่าอาด้าด้าเล่า
นะคะ
นี่ไงเห็นคน
เรื่อง
อ่ะเอาใหม่นะคะ ทุกคนเราจะไลฟ์ใหม่ดีไหมคะ กดจากแนวนอนมีคนบอก
เออ
อ่ะเรา finish ก่อนนะคะ เอาใหม่นะ finish ก่อน
คุณผู้ชมบอกมานี่ไลฟ์เฉพาะกิจไม่ใช่แบบ
โอเคค่ะ
ไม่ได้ official แบบเป็นเรื่องเป็นราว
เดี๋ยวจะเรียกคุณเจษมาจากฝั่งธนเลยค่ะ ตอนนี้เลย โอเคค่ะ ไลฟ์เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน